ราะหลายปีผ่านมา การไม่เคยกลับไป ไม่เคยส่งข่าว เขาเลือกเริ่มชีวิตใหม่ ในเมืองใหญ่ เขาเรียนต่อ เขาทำงาน แม้ไม่มีใครสนับสนุน แต่เขาสู้ด้วยมือของตัวเอง จนได้งานประจำ มีเงินพอจ่ายค่าเช่าห้อง มีชีวิตเรียบง่าย ที่ไม่ต้องเจ็บเพราะเสียงทะเลาะอีกต่อไป ทุกคนคิดว่าเด็กที่เติบโตจากบ้านพังๆแบบนั้น คงเกลียดพ่อแม่ คงลืมครอบครัวไปแล้ว และการก็ทำเหมือนลืมจริง ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง การได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านคนเดิม เสียงปลายสายสั่นเครือ บอกเพียงว่าการ พ่อของแกป่วยหนัก แม่เองก็ไม่ไหวแล้ว ไม่มีเงินรักษาเลย ถ้ามีโอกาสกลับมาหน่อยนะ หลังวางสายการนั่งนิ่งอยู่นาน ความทรงจำที่เขาอยากลืม ไหลกลับเข้ามา ทั้งความเจ็บ ทั้งความอ้างว้าง แต่ลึกๆเขารู้ว่าความผูกพันบางอย่าง มันไม่เคยตาย เพื่อนบ้านหลายคนยังคุยกัน เหมือนเดิมว่าเขาคงไม่กลับไปแล้วล่ะ ครอบครัวแบบนั้นใครจะอยากกลับไป แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ ในหัวใจของการกับคำว่าบ้านไม่เคยหายไปจริง ๆ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง การขึ้นรถกลับหมู่บ้านทันที ทั้งที่หัวใจยังสั่น ทั้งที่ยังเจ็บจากอดีตทุกเรื่อง แต่เขากลับมาทันทีที่ถึงโรงพยาบาล เขาเห็นพ่อนอนอยู่บนเตียง ผอม ซูโทม หายใจแผ่วเบาราวกับคนที่ใกล้หมดแรง แม่ก็นั่งอยู่ข้างๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มือแม่สั่นจนไม่กล้าจับมือพ่อ และเมื่อแม่เงยหน้าขึ้นมาเห็นเขา เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม เหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของรักคืนมา การไม่ได้พูดอะไรมาก เขาเดินเข้าไปจับมือพ่อ และบอกหมอว่าผมจ่ายค่ารักษาเองครับ รักษาเต็มที่เลย หมอพยักหน้า แม่ร้องไห้ พ่อมองเขาด้วยสายตาที่เหนื่อย แต่มีน้ำหนักของคำว่าขอบใจอยู่ในนั้น คืนนั้นการนั่งเฝ้าพ่อทั้งคืน ฟังเสียงเครื่องวัดชีพจร ฟังเสียงแม่ที่สะอื้นแบบกลั้นๆ และเขาพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้แม่ถึงกับร้องไห้ไม่หยุด ผมไม่ลืมว่า ครั้งหนึ่ง ท่านเคยเป็นบ้านของผม เพราะถึงบ้านของเขาจะพัง